สวัสดีค่ะ ตุ๊ก Thanatda Uggelfors หรือโค้ชตุ๊กกี้สวีเดนค่ะ จาก pageQQ ดอท คอม นะคะ วันนี้ตุ๊กจะมาทำวิธีการสร้าง contant หรือการสร้างโพสต์ใน pageQQ นะคะ เพื่อที่จะแชร์ออกไปเฟซไปไลน์ไปโซเชียลอื่นๆนะคะ โดยการคัดลอกลิงก์จาก YouTube มานะคะ ซึ่งตุ๊กจะเริ่มทำตั้งแต่การคัดลอกลิงก์ YouTube เลย เพราะว่าหลายๆท่านที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ อาจจะยังคัดลอกลิงก์ยังไม่ได้นะคะ ตุ๊กจะทำตามแบบวิธีของตุ๊กนะคะ ถ้ายังไงเรามาเริ่มกันเลย แต่ว่าก่อนอื่น หน้าจอโทรศัพท์ของท่านนะคะ จะต้องมีแอปของ YouTube แอปของ G- Gmail อีเมล หรือว่าแอปของข้อความไว้ในหน้าจอด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ปกติมันจะมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีให้เราโหลดมาจาก Play Store อันนี้นะคะ ให้เราโหลดมาจาก Play Store ได้นะคะ เนี่ยค่ะ Play Store ทุกท่านจะมีบนเครื่องนะคะ เพราะว่ามันจะสะดวกในการทำงานของเราในโทรศัพท์ เรามาเริ่มเลยนะคะ ตุ๊กจะเข้าไปที่ YouTube ก่อนเพื่อที่ทำการคัดลิงก์นะคะ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีต้องขออภัย เพราะว่าตุ๊กไม่ค่อยสบายนะคะอ่าเดี๋ยวนี้เราจะไปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หน้าจอหลักของ YouTube เราจะเข้าไปที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะแว่นขยายตัวนี้ค่ะ คลิกไปเลยเพื่อที่จะไปคีย์หาข้อมูล ว่าเราจะจะโพสต์เรื่องอะไร วันนี้ตุ๊กขอยกตัวอย่างเป็น pageQQ ของเราแล้วกันเนาะอ่าตุ๊กจะทำเรื่อง pageQQ ให้ดูนะคะ โอเค พอมาขึ้นมาแบบนี้เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาตรงไหนนะไปโพสต์ดี แล้วก็ดูก่อนว่าอันไหนที่มันเหมาะสมที่เราจะเอาไปทำวันนี้นะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ของตุ๊กก็มีแต่ตุ๊กไม่เอาว่าตุ๊กโพสต์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตุ๊กก็ไปเลือกของคนอื่นดีกว่า เพราะว่ามันก็มีหน้าอ่าน่าดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะเอา pageQQ คืออะไรดีกว่า สองสัปดาห์อ๋อเดี๋ยวนะคะเพิ่งจะทำเอา pageQQ คืออะไรนะคะอ่าเจอละ ทุกทำเรื่องนี้ดีกว่าอืมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาสร้างเงินล้านได้อย่างไร การสร้าง contant สร้างรายได้ pageQQ คืออะไรมาฟังโปรแกรมเมอร์กันทำแล้วได้ยังไงเราก็เลือกดูก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ตุ๊กจะดูที่มันกระชับได้ใจความอ่าโอเค เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ pageQQ คืออะไรนะคะ เลือกขึ้นมานะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ หน้าจอข้อความอ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นวิดีโอโฆษณาขึ้นมา เดี๋ยวเรา ข้ามโฆษณาไปนะคะอ่าอันนี้มันกำลังจะเล่นวิดีโอให้เรานะคะ แล้วก็
คุณทราบหรือไม่
ไปปิดไว้ก่อน
คนที่ประสบความสำเร็จในปัจ
นี่ปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะมาคัดลอกลิงก์กัน อาจจะคลิกดูรายละเอียดตรงนี้สามเหลี่ยม เป็นรายละเอียดของเขา เราจะกดติดตามเขาไหมนะคะ จะมีให้กดติดตามใครเป็นคนทำนะคะ เราจะมาคัดลอกตรงนี้นะคะ ลูกศรตรงนี้นะคะ อ่าแล้วคลิกไปเลยนะคะ คลิกลูกศรไป ลิงก์มันก็จะมาตรงที่เราจะวางไว้ก่อน แล้วเราจะตัดออกไปนะคะ เราจะไม่ส่งจริง เราจะวางเป็นที่ฝากไว้เฉยๆ ตุ๊กจะวางไว้ที่ Gmail เสมือนว่าเราจะส่ง Gmail แต่เราไม่ส่งนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เอช ที ที พี YouTube อันนี้แหละค่ะ เรียกว่า ยู อาร์ แอล links ของ YouTube นะคะ อันนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาไปอัปโหลดที่หน้าทำงานของเรานะคะ ตุ๊กก็จะใช้การตัดไปเลยนะคะ เอามือแตะไป โอเค ขึ้นแล้ว ตุ๊กก็จะไปเลือกก่อนนะคะ ให้มันครอบหมดก่อน เลือก ปึ้ง เห็นไหม ครอบเสร็จแล้ว ตุ๊กก็จะตัดออกไปเลย เพื่อที่จะเอาไปทำงานในหน้าห้องทำงานของเรานะคะ ตัดเลย เห็นไหมคะ หายไปแล้ว เพราะเราตัดออก เราไม่ได้ส่งอีเมลจริงนะคะ เพราะงั้นเราจะออกจากหน้าอีเมลไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเริ่มต้นไปที่ห้องทำงานของเราแล้ว ออกไปเลยนะคะ ไปที่ Google Chrome นะคะ หรือจะเป็น Firefox ก็ได้นะคะ เข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปใส่ password กับ username ของเราที่จะเข้าห้องทำงานของเราใน pageQQ นะคะ ตุ๊กก็จะคีย์ ดับเบิลยู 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 pageQQ ดอท คอม ของตุ๊กมีอยู่แล้วนะคะ ตุ๊กคีย์ก็ sign in เข้าไปนะคะ ดับเบิลยู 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 pageQQ ดอท คอม นะคะ มันก็จะขึ้น เดี๋ยวตุ๊กเอามาให้ดูหน้านี้ก่อนดีกว่า ถ้าใครยังไม่เคยเข้า มันจะอยู่หน้าที่ Home หน้า Home ก่อนนะ คือหน้านี้นะ มันจะขึ้นมาหน้านี้ก่อนนะคะ ให้เราไปคลิกตรงขีดสีขาว สามขีดข้างบนขวามือเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะไปเข้าหน้าห้องทำงานก็คือ Dashboard นะคะ Dashboard ตัวนี้นะคะ เข้าไปเลย คลิกเข้าไป อ่า นี่ Sign out ซะละ เอาใหม่นะคะ ไปตรง Dashboard นะคะ เมื่อกี้ Sign out ไปตรง Dashboard อ่า หน้าห้องทำงานของเรา เนี่ยค่ะ มันจะมาหน้าจอนี้นะคะ ให้เราใส่ก็ sign in to system username ก็คือรหัสที่เราได้ครั้งแรกจากที่รหัสสมาชิกอะค่ะ ครั้งแรกที่เราได้ตอนเราสมัคร password ก็ สี่ ตัวนะคะ มันจะมี สองบรรทัดที่เราได้มาครั้งแรก ของตุ๊กใส่ไว้ remember จำให้มันจำไว้อยู่แล้วนะคะ พอใส่เสร็จเรา sign in เข้าไปเลยค่ะ Sign in เข้าไป อ่า นี่คือ successfully นะคะ go to dashboard ก็คือเข้าห้องทำงานของเรานะคะ นี่มาแล้วนะคะ แล้วการสร้างโพสต์ไปสร้างตรงไหนนะคะะก็จะมีเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะคะ Q คูปองรายได้เราจะเข้ามาเป็น Q ตรงนี้นะคะหนึ่ง Q เท่ากับ ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ตุ๊กถอนออกไปบ้างแล้วนะคะ ตุ๊กถอนออกไป แปดสิบ Q แล้วนะคะ ก็เหลืออยู่ สี่สิบ Q มันเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้ ลิงก์ referral link ก็คือลิงก์ที่สำหรับใบสมัครนะคะสำหรับที่เราจะก๊อปไปให้เพื่อนๆ แนะนำเพื่อนๆ หรือคนที่เราอยากจะให้เขามาเล่น pageQQ อะค่ะ ให้เขากรอกใบสมัคร ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นลิงก์อัตโนมัติที่จะเป็นชื่อเราเป็นคนแนะนำโดยตรงนะคะ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์ ชื่อสปอนเซอร์ของเราใครเป็นคนแนะนำเรานะคะ Marketing อันนี้ตุ๊กจะไม่ลงรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นทีมที่เราแนะนำโดยตรง แล้วก็ Binary ก็คือระบบที่บริษัทจัดโครงสร้างให้เรานะคะ เราไม่มีสิทธิ์ไปเลือกนะคะ ว่าใครอยู่ตรงไหนบริษัทจะจัดการให้เรานะคะ แล้วก็จะ Financial นะคะ ก็จะเป็นสลิป อันนี้สำหรับแนบสลิปครั้งแรกที่เราสมัครเท่านั้น แล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะคะแต่จะเขาจะอัตโนมัติเองหลังจากที่เราแนบสลิปเรียบร้อย ตรงจุดนี้จะกลายเป็นสีเขียว approve ถ้ายังแนบสลิปแล้วยังไม่ได้อนุมัติมันก็จะเป็นสีส้มอ่อนๆอยู่นะคะ แล้วก็ตรง withdraw ก็คือการถอนเงินออกจากระบบเข้าบัญชีธนาคารที่เราใส่ไว้ครั้งแรกตอนสมัครนะคะ statement ตรงนี้ก็คือรายละเอียดการรับการจ่ายต่างๆนะคะของเราในห้องทำงานของเรา อันนี้เดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีนึงนะคะ เราจะมาทำเรื่องการสร้าง content กันนะคะ อันนี้จุดสำคัญเลยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ การสร้าง content นะคะ content ก็คือการสร้างโพสต์ การสร้าง topic ดีๆของเราที่เราเคยโพสต์ตรงลงเฟซลงไลน์นั่นแหละค่ะ เรามาทำตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยแชร์ออกไปตามเฟซตามไลน์ตามโซเชียลต่างๆที่เรามีนะคะ ตรงนี้นะคะเพจตรงนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะตรงเพจนะคะ ส่วนเพจวิวนั้นเอาไว้เช็ควิวนะคะ เห็นไหมคะมันอยู่หน้านี้ของตุ๊กมันจะมีบ้างแล้วนะคะอ่าก็จะมีสร้างไว้อยู่แล้วนะคะ เราจะเข้าไป create ค่ะ คลิกปุ่มนี้เลยค่ะ ปุ่ม create นะคะ สีน้ำเงิน คลิกเข้าไปเลย สร้างใหม่ก็ต้อง create นะคะ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่ามันจะเป็นระบบสากลนิดนึงนะคะ เราใช้ทั่วโลกนะคะ ก็จะเป็น information title ก็คือหัวข้อเรื่องนะคะ เราจะทำเรื่องอะไรแล้วก็ใส่ลงไปตุ๊กใส่ไปก่อนก็ได้นะคะ pageQQ นะคะ คิว คิว คืออะไรนะคะอ่าอ่าเป็นภาษาไทยนิดนึง อ่า pageQQ คืออะไร ตุ๊กคีย์เข้าไปนะคะ จะไม่ค่อยถนัดมือหนึ่งถือกล้องยังไม่ professional เท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัย โอเค แล้วก็จะใส่ อ่าเนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเติมแต่งเติมอะไรก็ว่ากันไป description ก็คือรายละเอียด เราจะใส่ในส่วนของลิงก์ copy link สมัครของเราก็ได้ รายละเอียด อ่า เราชักชวนเพื่อนๆให้มาดูpageQQ ยังไงอะไรยังไงค่ะ ให้ใส่ตรงนี้นะคะ อ่า อยากรู้ อ่า ว่า pageQQ คืออะไร พิมพ์ผิดนะคะ อยากรู้ว่า pageQQ อยากรู้ pageQQ คืออะไร คลิกเลย อันนี้ตุ๊กทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ อาจจะแป๊กนิดนึงนะคะ ตุ๊กจะทำสั้นๆให้ดูทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ จะใส่เครื่องหมายไป ตามนี้ นะคะ ตามนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นรายละเอียด อาจจะคีย์รายละเอียดที่เราอยากจะบอกเพื่อนๆ อยากจะแชร์อะไร ถ้าเป็นส่วนตัวก็คีย์รายละเอียดอะไรไปตรงนี้ได้เลยแล้วนะคะ ถ้าเป็นpageQQ เราก็จะมีการใส่ใบสมัครลิงก์ของเราไปด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วเรากดไปเลยค่ะ title นะคะ หัวข้อเรื่องกับบรรยายเราสามารถกลับมาเขียนทีหลังได้นะคะ มาตกแต่งทีหลังได้ เรา confirm ไปก่อนเนาะ เพื่อที่จะเข้าไปอัปโหลดนะคะ เห็นไหมคะ มันมีเพิ่มเข้ามา Gallery Upload แล้วก็ YouTube Upload เมื่อสักครู่นะคะ เราอัปโหลดจาก YouTube มา เราก็ต้องมาอัปโหลดใส่ตรง YouTube ส่วน Gallery นี้จะเป็นการอัปโหลดรูปภาพจากโทรศัพท์มือถือของเราเอง เราอาจจะโพสต์ส่วนตัวหรือมีรูปภาพอะไรดีๆในโทรศัพท์เรา เราโพสต์ตรง Gallery นี้ สามารถโพสต์ไม่จำกัดรูปนะคะ แต่ว่า ก็ลองโพสต์กันดูนะคะ แล้วก็ YouTube วันนี้เราก็จะโพสต์ที่ YouTube ก่อน เดี๋ยวตุ๊กจะลองให้ดูทั้งสองอันเลย เห็นไหมคะ มันจะมีช่องให้เรา enter YouTube ยู อาร์ แอล คลิกวางค่ะ ที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่ เห็นไหมคะ วาง วางนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะ please วางนะคะอ่ะเอาใหม่นะคะ อ่า อ่า เห็นไหมคะ มาแล้ว ที่ตุ๊กก๊อปมาเมื่อสักครู่ เราคัดมาแล้ว เราตัดมา เห็นไหมคะ วางมาแล้ว เห็นไหม เราเช็คก่อนนะว่าวิดีโอมันเล่นได้ไหม อ่า ลองเช็คดูก่อนนะคะ อ่า มันยังโหลดอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับ Wi-Fi เราด้วยนะคะ ถ้ามันช้าเรากลับออกไปก่อนนะคะ เรากลับออกไปลูกศรกลับออกไปแล้ววางใหม่ นะคะ เห็นไหมคะ confirm อีกครั้งหนึ่งถ้ามันช้านะคะ confirm อีกครั้งหนึ่งมันก็จะมาหน้านี้ แล้วก็อัปโหลดใหม่อีกทีหนึ่ง อุ้ยแกลเลอรี่ ออกออกไป อัปโหลดตรง YouTube นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มาวางใหม่นะคะ อ่า เห็นไหม โอเค อ่า มาแล้ว เราอัปโหลดไปก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็กด พอมันขึ้นมาตรงนี้แล้วเรากดอัปโหลด เดี๋ยวเราค่อยเช็คทีหลังก็ได้ อ่า อัปโหลดมาแล้วนะคะ นี่มาแล้ว แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะลองอัปโหลดแกลเลอรี่นะคะ ภาพ pageQQ ให้ดูแล้วกันเนาะ จากโทรศัพท์มือถือแล้วก็กดเลือกเลือกไฟล์นะคะ ถ้าเราจะทำทั้งคลิปหรือว่าจะอัปโหลดทั้งรูปก็ได้นะคะ เราก็จะไปดูที่ เอกสารนะคะ เอกสารก็คือ Document แล้วก็แกลเลอรี่เราอะค่ะ เปิดจากที่ไหน แกลเลอรี่ไปดูนะคะ รูปภาพ เต็มเลย รูปภาพจากโทรศัพท์มือถือ รูปภาพจาก อะไรต่างๆขึ้นมามากมาย อันนี้เรื่องเกี่ยวกับ YouTube เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับ ภาพหน้าจอ ภาพ Messenger อ่า Messenger เนาะ pageQQ คืออะไร ในนี้ไม่มีรูปภาพ pageQQ เพราะว่าส่วนใหญ่ตุ๊กจะทำในโทรศัพท์ของตุ๊กนะคะ อืม คริสต์มาสตุ๊กลองรูปนี้แล้วกันเนาะ อ่า โอเค เพราะว่ามันจะคริสต์มาสละ โอเค เพจ อ่า ตุ๊กก็ ตกลงไปเลือกเข้าไปนะคะ อ่า อัปโหลด ตุ๊กอัปโหลดเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ pageQQ คืออะไร อ่า โหลดไป เห็นไหมคะ รูปภาพขึ้นมาแล้ว อันนี้ตุ๊กให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็เลยโหลดมาให้ดูก่อน จริงๆมันไม่ได้แมทช์กัน แต่ว่าอันนี้มันจะคริสต์มาสแล้วนะคะ โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างเราเช็ค title pageQQ คืออะไร เรามีรายละเอียดเรียบร้อย อันนี้ตุ๊กจะทำสั้นๆให้ดูก่อนเนาะ จะโหลดรูปภาพไปด้วย หรือโหลดทั้ง YouTube ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาอัปเดตก่อน แล้วค่อยวิวเพื่อที่จะ transfer ออกไป เห็นไหมคะ อัปเดต success กดโอเคออกไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะแชร์ เราไปกดที่ view ค่ะ กดที่ view นะคะ ดูรายละเอียดก่อน ถ้ามันเขียนผิดถูกอะไรยังไงเรากลับย้อนมาแก้ไขแล้วก็อัปเดตใหม่นะคะ แล้วค่อยกด view อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแชร์ เห็นไหมคะ มันโชว์ให้เราเห็นแล้วว่าเรามีทั้งรูปภาพแล้วก็ pageQQ คืออะไรนะคะเนี่ยค่ะ ข้างล่างเห็นไหมคะ การแชร์เราแชร์ได้ทั้ง Facebook Line Google Twitter หรือ ลิงก์เนี่ยเราสามารถก๊อปไปวางตรงไหนก็ได้ในโซเชียลนะคะ ตุ๊กจะแชร์ Facebook นะ กด Facebook ไป เห็นไหมคะ Click to share นะคะ ตุ๊กก็จะคลิกไป เห็นไหมคะ มันจะเข้ามาละ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยเสียงวันนี้ไม่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปหน้านี้ละ อันนี้คือมันไม่สมบูรณ์ มันไม่มีรูปภาพขึ้น เรากดปิดออกไปนะคะ ย้อนกลับไป มาโหลดอีกทีนึง อ่ะ คลิกใหม่อีกที เพราะว่าอยากให้มันขึ้นรูปภาพด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม รูปภาพมาแล้ว เมื่อสักครู่เนี่ยมันไม่ขึ้นรูปภาพ ให้เราย้อนกลับไปค่ะ ย้อนกลับไปแล้วก็มาคลิกใหม่ กดใหม่ มันจะขึ้นรูปภาพแล้วสมบูรณ์แล้ว เราก็คีย์อะไรก็ได้ข้างบนค่ะ เราอยากคีย์ข้อความอะไรนะคะ อ่า อยากรู้คืออะไร คลิกเลยนะคะ อยากรู้ คืออะไร อะไร คลิกเลยนะคะ คลิก อ่า อยากรู้คืออะไร คลิกนะคะ คลิกเลย สอบถาม inbox ได้เลย ได้เลยจ้า เพราะว่าตุ๊กไม่ได้ก๊อปลิงก์วางนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ เสร็จ เราจะแท็กใครไหม ก็กดที่ตรงรูปนี้ จะแสดงความรู้สึกอะไรไหม อ่า แสดงความรู้สึก อ่า ยินดีนะคะ happy นะคะ lovely sad อะไรก็ว่าไป ตื่นเต้นนะคะ อาศัยเข้าไปแค่นี้ค่ะ แล้วก็โพสต์ลงไป ถ้าเราจะเลือกกลุ่ม มันก็จะมีกลุ่มให้ขึ้นนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ โพสต์ไป แค่นี้ค่ะ นี่คือเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ มันจะกลับมาหน้าเดิม เราอยากจะแชร์ไปไลน์ เรากดไลน์ค่ะ อ่า กดเลยค่ะ กดไลน์ เราอยากแชร์ Google เรากด Google นะคะ กดอีกรอบนึง กดไลน์ไป เนี่ยค่ะ Click to share นะคะ อืม แอดไปค่ะ Open Line App มันจะบอกให้เราแอดอัตโนมัตินะคะ ไปแล้วค่ะ เราแชร์ลงไทม์ไลน์เราเลยนะคะ อ้าว ทำไมบอกติดตั้ง อ๋อ ตรงนี้ อันนี้ตุ๊กยังไม่ได้ติดตั้ง โทษทีนะคะ โอเค งั้นเราเดี๋ยวเครื่องนี้ตุ๊กไม่ได้ติดตั้งไลน์นะคะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆนะคะ ถ้าเราจะแชร์ไป Google เราก็กดแชร์ Google หรือเราจะ Copy Link ตรงนี้นะคะ อ่ะ เป็นการ Copy Link ค่ะ กดไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ชื่อลิงก์ของเราที่เราโพสต์เนี่ย มันจะขึ้นอย่างเงี้ย เราสามารถก๊อปไปวางตรงไหนก็ได้ แล้วก็ลบออกไปนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จ เสร็จแล้วเราก็ออกจากระบบนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเราจะออกจากระบบหน้าจอ ก็มาที่สามเหลี่ยมนี้นะคะ
คุณทราบหรือไม่บุคคลที่ประสบความ
อ่า
สำเร็จในปัจจุบัน
Sync out อ่าตุ๊กเปิดไป
ใช้ระยะเวลาและมีอายุน้อยลงเรื่อยๆบิลเกต
เห็นไหมคะ ก็ Sync out ออกไปนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ จบค่ะหน้าจอการทำงาน successfully นะคะ เราต้องการจะเข้าก็เข้ามาแบบเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ ถ้ายังไงสงสัยอะไรนะคะ คลิปนี้นะคะฝากไว้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ พยายามทำอยู่นานนะคะ อยากให้เพื่อนๆสมาชิกใหม่ ได้มีโอกาสนำไปใช้เป็นประโยชน์นะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ โอกาสหน้าจุ๊กจะนำอะไรดีๆสำหรับ pageQQ มามอบให้ให้ได้ฟังกันอีกได้เรียนรู้กันอีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ